จะได้หรือเปล่า เอ้ย โอเค ได้ โอ้โห บวกมาอีก 1,500 คุณผู้ชม สวัสดีครับ กลับมาพบกับบางอีกแล้วนะครับผมวันนี้ ก็อยู่ที่เกมนะ caishen wins นะครับ caishen ตั้งแต่เล่นเกมมาไม่เคยพาผู้ชมมาดูกติกาเลย ไปดูตัว เขาเรียกว่าอะไร ตัวคูณดีกว่า สัญลักษณ์แต่ละสัญลักษณ์มันไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ มันจะมีตัวแพงกับตัวไม่แพงนะ อ่ะ ทุนน้อยมากคุณผู้ชมวันนี้ ทุนแค่นี้ จะเบ็ดแตกหรือเปล่า ยังไง ก็ต้องรอลุ้นนะคุณผู้ชมนะ ไม่มีใครรู้ได้นะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง 1.60 ให้ฉันบาทเดียวก็พอ โอ้โห มาดิคุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวบวกมา100อ่ะ เฮ้ย ไม่เข้าอ่ะ เคเต็มหน้ากระดานเลยคุณผู้ชมดู คือ เฮ้ย มาละช่อง3ช่องแรกคุณผู้ชมยังได้อยู่ ไรวี่แววเลยครับไรวี่แววเลย ขอให้มาเถอะนะ อยากได้อยากโดนมากเลยเนี่ยเอ้ยถุงเงินได้ไหม คุณผู้ชมลองคิดดูนะ ถ้า ถุงเมื่อกี้นี่มันเข้านะ โอ้โห เฮ้ย ไม่เป็นไรก็ยังคิวมาได้ โอ้โห ยังติดใจกับรอบที่แล้วอยู่นะ คือถ้าถุงเงินเข้านี่ได้เยอะมากคุณผู้ชม ไม่มาเลยคุณผู้ชมนะ อยากให้แปะนอนเข้าโอเคประทัดมา3ช่องแรกยังได้ไม่ได้ต่อว่ะ ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยวันนี้ โอเค เรียงได้แค่3ช่องแรกคูณต่อไหม ไม่คูณต่อ โอ้โห ประทัดเต็มอ่ะคุณผู้ชม ถ้าประทัดแตกนะ แน่นอนมันต้องเสียงดัง ได้ไหม โอเค4ช่องมาคูณต่อเนื่อง โอเคครับผม ยังได้อยู่ มาต่อดิ โอเค วายเข้าครับ แปะ วายเข้า โอ้โห บวกมา604ได้ เอ้ย free spin เข้าคุณผู้ชม โอ้โห แตกรางวัลใหญ่ไม่พอ ยังได้ลุ้น free spin ต่อ มาเล่นตัวคูณกันดีกว่ามาลองดูดิ ใครจะอยู่ใครจะไปก็ มาลุ้นกันนะคุณผู้ชมนะ ใครจะบวกก็ ผมนี่แหละน่าจะบวกโอเคครับผมคูณมา12แล้ว ตอนนี้เรามาลุ้นคูณ14กันดีกว่า โอเค โคตรโชคดีเลยว่ะ มาลุ้นต่อ เฮ้ย ไม่ได้นะอย่างเงี้ย ซื้อแม่งเลยดีไหมคุณผู้ชม คือแม่งโกงมาก เหมือนจะขี้โกงมากเลยเมื่อกี้เนี่ย หัวควย 1,600ซื้อได้ไหมโอ้ย เงินไม่พอคุณผู้ชม มันลดเบ็ดกันมา ไม่เอา20 บาทแล้วกันมา เอาเดเอาเดมันลุ้นกันเลยอ่ะเมื่อกี้นี้อยากโกงมาก free spin เข้าแต่ ลุ้นตัวคูณ กับแม่งเกลือ หัวควย โอเคมาเริ่มกันใหม่นะคุณผู้ชม คือเมื่อกี้นี่แม่งไม่ได้จริงๆยังไงก็ไม่ได้ โอเคครับ ตอนนี้บวกมาคูณ2เป็น10โอเคมาเป็น12นะคุณผู้ชมนะ เมื่อกี้สับสนไปหน่อย โอเคมาเป็น14แล้วอ่ะยังได้ต่อ เฮ้ย อีกนิดเดียว ก็มาดิครับ อย่างชอบอ่ะ มาเล่นให้มันจบๆกันเลยดีกว่ามาอ่ะ20ให้มันลุ้นได้ไปเลยอ่ะ คุณผู้ชมว่า จะได้หรือเปล่า เอ้ยโอเคได้ตัวคูณ20ไม่เอาดีกว่ามา โอเคนะคุณผู้ชมตัวคูณ20โอเค free spin มีแค่8นะตอนนี้เหลือ6แล้วโอ้โหจะให้ไหมเนี่ย โอเค240ไม่คูณต่อโอเค ไม่เป็นไร ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยต่อเนื่องดิอ่ะ ได้อยู่นะ ก็คูณมาดิเอ้ย โอเค เราบวกต่อเนื่องมาก คือสุดจริงรางวัลใหญ่อีกแล้วขอบคุณครับอาแปะ บวกมา720แล้วนะดูดิ แค่3 free spin แรกผ่านไป เฮ้ย บวกมาดอกเดียวไอ้เหี้ย100เอ้ยไม่ใช่ดิ 1,200 สุดจริงคุณผู้ชม มา bet ที่20 บาทนะ แต่คูณ20คุณผู้ชมคิดดู ถ้าผม bet เยอะกว่านี้ ยังไงก็ได้ แต่วันนี้ก็อย่างที่บอกแหละทุนน้อยมาก โอเค บวกอุ้ย440โอเค ได้อยู่300แปะไว้เข้า โอ้โหบวกมาอีก 1,500 คุณผู้ชม มันไม่หยุดแล้วอ่ะ มันไม่หยุด มันเล่นเองอ่ะ คือ มันแจกครับอาแปะแจกครับผม ได้เท่าไหร่ 2,560 โอเค เหลืออีก2 free spin ได้อยู่นะ มาลุ้นต่อได้ไหม โอเคครับ บวก โอเค แปะไว้เข้า มาไหม โอเค บวก 2,000 คุณผู้ชมดูดิ โอ้ย มันสุดยอดจริงๆเลย มาลุ้น free spin สุดท้ายต่อแล้วกัน ยังต่อเนื่องนะคุณผู้ชมนะ บวกมาตั้ง 2,500 คือตอนนี้ไม่รู้ว่าบวกเท่าไหร่แล้ว คือ ก็ต้องมารอลุ้นกันอีก มา free spin สุดท้ายเข้าไหม โอเค 480ไม่ต่อ โอเคนะคุณผู้ชมนะ ก็ได้เท่าที่เห็นนี่แหละนะ ไว้มารอลุ้นว่ามันจะสรุปให้เท่าไหร่ เบ็ดช้ามาก โอเค 8,080 8080 คุณผู้ชม คือเลขมันสุดมาก โอ้โห บวกมาจนได้วันนี้ คือลุ้นเกือบตาย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะผู้ชมนะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ